สวัสดีค่ะ FC ปากโป้งบันเทิงทุกท่านนะคะ วันนี้ถ้าพูดถึงลิเกแล้วก็คงจะไม่พ้น คณะศรรามน้ำเพชรซึ่งโด่งดังในตอนนี้โดยมีตัวของนักแสดงดำดงหรือน้องนุ่นเนตรชนกนั่นเอง วันนี้แอดนำมาฝากตลกมากๆเลยค่ะ
ร้องเพลงคู่กับพี่สักเพลง
ได้ดิ
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นแยงตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
จริงพอจะส่งแทนไปไม่จะใครต้องก่อนที่มาต้องก่อนที่ใครต้องใจที่แม่โอ้ยค่ะต้องป่าที่มาต้องมองที่มาเด็กยาวยาวไม่ได้ค่ะต้องใจที่อ้าวเด็กนั้นต้องไปเด็กก็ได้
อะไรอ่ะ ชวนน้องชมจันเจ้าค่ะอาจารย์แมนจันจ้าขอข้าวขอแกง
ไม่ได้ค่ะที่ก่อนค่ะที่บ้านตั้งแต่ไม่ได้ถ่ายที่แกตั้งแต่ไม่ได้ถ่ายที่แกต้องแต่ไม่ได้ตั้งทำยังไงไม่ได้ที่ได้ต้องแต่ที่ค่ะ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 ทุกคนค่ะไปยังไงอ้าวตั้งแต่ไม่ได้
เดี๋ยว มึงมั่วแหละ มึงมั่ว มึงคิดว่าคนวชิระบารมีไม่มีอีสานเหรอ ถามจริง
ทำไม
มึงร้องมั่ว มึงอายเขาไหมเนี่ย
โอ้ยมันเขาฟังกันออกทั้งนั้นแหละ
ฟังออกเลยอ่ะไม่ต้องดนตรีไม่ต้องมึงร้องเดี๋ยวถ้าร้องไม่ถูกจะถีบพี่กิ้งเลยเนี่ยมา เอามึงร้องเอามา
ไม่ได้ให้ต้องฐานทั้งค่ะตั้งแต่ไม่กล้าต้องใจอะไรอ้าวตั้งแต่ไม่กระเด็นทั้งค่ะต้องใจด้วยเด็นทั้งค่ะ คนงามเออ
นั่นกลายเป็นกูผิดเฉย กลายเป็นกูหูไม่ดี ก็ไม่บ้า มึงอะไม่บ้าคนข้างล่างอะบ้า หยอกครับ